นับตั้งแต่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติได้ลงนามความร่วมมือในโครงการรวมพลังขับเคลื่อนศาสตร์พระราชาสืบสานงานของพ่อเมื่อวันที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2565 จึงเกิดการขับเคลื่อนศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่มุ่งหมายให้ประชาชนตระหนักเห็นความสำคัญเรียนรู้จนนำไปสู่การปฏิบัติด้วยแนวทางคำสอนของในหลวงรัชกาลที่ 9 โครงการรวมพลังขับเคลื่อนศาสตร์พระราชาสืบสานงานของพ่อได้น้อมนำศาสตร์พระราชาขับเคลื่อนเพื่อการอนุรักษ์พัฒนาคุณภาพชีวิตคนไทยและฟื้นฟูลุ่มน้ำโดยเริ่มต้นจากพื้นที่รอบ 7 เขื่อนพระนาม 3 โรงไฟฟ้าที่เชื่อมโยงกับพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์กสิกรรมธรรมชาติทั้ง 15 แห่งครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย
เราทำในเรื่องของ 7 เขื่อนพระนาม 3 โรงไฟฟ้าเนี่ยทั้ง 10 ศูนย์เนี่ยที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็นลุ่มน้ำหลักๆของประเทศ ส่วนใหญ่ครับอยู่ในเขตพื้นที่การทำเกษตรกรรม จึงเป็นประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องให้ความรู้ชุมชนเนี่ยรักษาพื้นที่ต้นน้ำฟื้นฟูพื้นที่ป่า เราเลยมาจับมือกับมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติดำเนินการเรื่องพวกนี้
ค่ายเรียนรู้หัวอกพระราชาได้จัดขึ้นเพื่อถ่ายทอดศาสตร์พระราชาผ่านการขับเคลื่อนของเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติแก่ผู้บริหารของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยให้ได้เข้าใจถึงเป้าหมายของเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อดำเนินโครงการร่วมกันได้อย่างมีความเข้าใจเข้าถึงพร้อมพัฒนาคนทั้งในพื้นที่รอบเขื่อนและโรงไฟฟ้ารวมถึงพื้นที่ของเครือข่ายกสิกรรมทั่วประเทศ
คนที่มีพื้นที่เนี่ยอยู่ใกล้เขตเขื่อนเนี่ยถ้าเกิดเราบริหารจัดการน้ำของตัวเองดีๆส่วนที่ขาดเราก็ไปเอามาจากลำน้ำแต่สำหรับคนที่อยู่นอกเขตชลประทานนี่ครับเขาจะต้องรู้จักวิธีการเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดทั้งปี จึงเป็นประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องให้ความรู้ครับเริ่มต้นตั้งแต่การวัดปริมาณน้ำฝนในแต่ละปี การเก็บน้ำเพื่อให้เพียงพอต่อการใช้การเกษตรของตนเอง หรือสามารถมีการเผื่อแผ่ในเรื่องของน้ำได้ ถ้าเกิดของเรามีเหลือจากการที่เรากักเก็บไว้
หลังจากนั้นจึงได้ดำเนินกิจกรรมเวิร์กช็อปเพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกันระหว่างคณะผู้ทำงานของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยประกอบด้วย 7 เขื่อนพระนาม 3 โรงไฟฟ้าและเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติทั้ง 15 ศูนย์ทั่วประเทศ มูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติจึงลงพื้นที่เยี่ยมศูนย์ต่างๆเพื่อประชุมวางแผนงานในระดับปฏิบัติการรวมทั้งผลิตสื่อเพื่อการประชาสัมพันธ์ต่างๆ การถ่ายทอดความรู้ผ่านการอบรมได้เริ่มต้นขึ้นด้วยหลักสูตรครูกสิกรรมธรรมชาติพื้นฐานโดยมุ่งเน้นเพื่อพัฒนาครูและผู้ที่จะเป็นครูกสิกรรมในอนาคตทั้งครูกสิกรรมธรรมชาติของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและครูกสิกรรมของมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติให้ได้เข้าใจถึงแก่นของศาสตร์พระราชาและพัฒนาตนเองให้สามารถถ่ายทอดหลักวิชาต่างๆตามศาสตร์พระราชาภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้เหมาะสมกับภูมิสังคมและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งเป็นแกนนำในการขับเคลื่อนเครือข่ายในแต่ละภูมิภาคของแต่ละลุ่มน้ำด้วย บทบาทที่สำคัญอีกด้านหนึ่งของโครงการคือการอบรมหลักสูตรพัฒนากสิกรรมสู่ระบบเศรษฐกิจพอเพียงโดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับองค์ความรู้ด้านต่างๆตามศาสตร์พระราชาเช่นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหลักกสิกรรมธรรมชาตินิยาม 5 การออกแบบพื้นที่โคกหนองนาตามหลักภูมิสังคมด้วยตนเองการจัดการดินน้ำป่าคนตามยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ความรู้เหล่านี้ได้ถูกถ่ายทอดให้กับบุคคลทั่วไปที่สนใจรวมทั้งบุคลากรของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเองก็มีความสนใจอย่างมากโดยหมุนเวียนการอบรมไปตามศูนย์กสิกรรมธรรมชาติทั้ง 15 ศูนย์ทั่วประเทศครอบคลุมพื้นที่ลุ่มน้ำทั้งประเทศ ให้ได้เรียนรู้และนำไปใช้เป็นแนวทางปฏิบัติเพื่อพัฒนาพื้นที่ของตนเองให้ยั่งยืน และเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลรักษาสภาพแวดล้อมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำให้สมบูรณ์ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารด้วยวิถีภูมิปัญญาและการพึ่งพาตนเองอันจะเป็นการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำแบบยั่งยืนต่อไป และเพื่อให้การพัฒนานี้ต่อเนื่องโครงการได้ส่งต่อองค์ความรู้ให้กับคนรุ่นใหม่โดยการอบรมหลักสูตรแกนนำเยาวชน คบเด็กสร้างฝาย คบเด็กสร้างป่าและคบเด็กสร้างเล โดยถ่ายทอดให้เยาวชนจากโรงเรียนที่ผ่านการคัดเลือกโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยร่วมกับเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติ เน้นการสร้างผู้นำเยาวชนให้ความรู้ปลูกจิตสำนึกและสร้างความสามัคคีเพื่อให้เขาเหล่านี้ได้เป็นกำลังสืบสานและขับเคลื่อนศาสตร์พระราชาต่อไปในวันข้างหน้า โดยในทุกหลักสูตรของการอบรมภาคทฤษฎีในชั้นเรียนจะถูกนำมาปฏิบัติให้เห็นจริงทั้งในรูปแบบของกิจกรรมที่มุ่งเน้นการเชื่อมความสัมพันธ์การสร้างพลังใจส่งต่อให้แก่กันการสร้างพลังสามัคคีซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาตามหลักกสิกรรมธรรมชาติภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และยังมีกิจกรรมการลงแปลงเอามื้อสามัคคีเป็นการร่วมมือร่วมแรงนำเอาทฤษฎีต่างๆที่ได้จากการอบรมมาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมและสร้างเครือข่ายความร่วมมือให้ขยายวงกว้างต่อไป หลังจากผ่านการอบรมหลักสูตรต่างๆโครงการจึงสนับสนุนด้วยการคัดเลือกแปลงจากผู้ผ่านการอบรมที่มีความตั้งใจจริงพร้อมพัฒนาพื้นที่ทันทีมาจัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีเป็นตัวอย่างการสร้างสี่พอพื้นฐาน พอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นให้เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่และสังคมนั้นๆทั้งยังแสดงให้เห็นว่าสามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทยอย่างแท้จริง
พี่น้องประชาชนเราเองเนี่ยจะเริ่มจากขับเคลื่อนศาสตร์พระราชาลงไปพัฒนาพื้นที่ทั้ง7เขื่อนพระนาม3โรงไฟฟ้าเนี่ยนี่คือการขับเคลื่อนศาสตร์พระราชาเน้นสร้างคนก็ชักชวนประชาชนที่อยู่เหนือเขื่อนหรือแม้แต่อยู่ท้ายเขื่อนช่วยกันสร้างหนองน้ำขึ้นมาสร้างคลองขึ้นมาปั้นคันเพื่อจะเก็บน้ำลงใต้ดินสร้างป่า3อย่างจะได้ประโยชน์ถึง4อย่างป่าที่เกิดขึ้นมันหยั่งรากลงไปลึกเก็บน้ำลงไปอีกน้ำอุดมสมบูรณ์ทั่วโลกก็เห็นว่าศาสตร์พระราชาพัฒนามนุษย์สำเร็จสูงสุดในโลกจนได้รางวัล Human Development Lifetime Achievement Award ทั้งโลกเขายอมรับกันแล้วและกำลังเดินตามศาสตร์พระราชาเราก็ควรจะเป็นผู้นำในการเดินตามพระเจ้าอยู่หัว
เช้าบรรยาย บ่ายพาธรรม ค่ำสรุป รุ่งขึ้นลงแปลง คือสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดทุกเดือนในช่วงระยะเวลาเกือบ1 ปีที่ผ่านมา การเดินหน้ามุ่งสร้างคน สร้างเครือข่ายอย่างมุ่งมั่นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ร่วมกับเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติทั่วประเทศทำให้เกิดการแตกตัวเอามื้อสามัคคีกระจายในหลายพื้นที่ลุ่มน้ำรวมทั้งพื้นที่ของชุมชนรอบ7เขื่อนพระนาม 3 โรงไฟฟ้าทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ นับเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในการพัฒนาคนและพัฒนาพื้นที่ภายใต้โครงการรวมพลังขับเคลื่อนศาสตร์พระราชาสืบสารงานของพ่อจากการสนับสนุนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและความเข้มแข็งของเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติทำให้เกิดการพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน